ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังนะไอสัตว์เอ้ยนี่วันนี้กูเบื่อแล้วยิงคนกูอยากยิงปลาบ้างไอ้เหี้ยเอ้ยนี่เลยไอสัตว์เปิดมากูนึกว่าสงครามโลกไอ้เหี้ยยิงกันชิบหายวายวอดไปหมดเออเน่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 พวกมึงดูพวกมึงดูไว้นะไอสัตว์เดี๋ยวจบคลิปอะกูจะมีเงินอยู่เท่าไหร่เออพวกมึงดูไว้จำให้ขึ้นใจนะไอสัตว์ แอดแปดแปด YouTube ไอ้เหี้ยเขามีตังค์มาให้มึงไอสัตว์รีบๆ add มานะไอ้เหี้ย add มาแล้วมาเล่นกันน่ะไอสัตว์เห็นไหมเล่นแล้วได้ตังค์อ่ะพวกมึงจำไว้ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่มึงดูมึงดูนะมึงดูนะเป็นไงกูมีอยู่สองร้อยสี่สิบบาทไอสัตว์มึงคอยดูเป็นยังไงนี่กูได้อะไรมาเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไอสัตว์ระเบิดลงไอ้เหี้ยเป็นไงระเบิดลงไอสัตว์โอ้โหสามร้อยแล้วกูได้มาสามร้อยแล้วมึงดูนะมึงดูนะมึงดูไอ้เหี้ยยิงปลาสัตว์ง่ายชิบหายไอ้เหี้ยสะใจไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถ้ามีเงินออกมาอย่างนี้นะโอ้โหกูรวยตายห่าเลยแบบเนี้ยโอ้โหเป็นไงได้มาหกร้อยกว่าบาทแล้วไอ้เหี้ยหกร้อยไอ้สัตว์เป็นไงล่ะแปดร้อยสี่สิบบาทแล้วกูเนี่ยมึงคอยดูนะว่าจบคลิปอะจะเป็นยังไงเอ้าอะไรเนี่ยเข้าโบนัสหรือเปล่ามีโบนัสมาให้กูหรือเปล่าโอ้ น้ำทะเลใสแจ๋วไอ้เหี้ยนี่พวกมึงบอกเลยนะรีบ add มาแอดแปดแปด YouTube นะไอ้เหี้ยแล้วมาเล่นกันไอ้สัตว์ตังมีอ่ะเขาอยากแจกตังให้พวกมึงอ่ะรีบมาเลยนะเออเดี๋ยวปรับก่อนปรับก่อนเลือกปลาก่อนเออเอาอะไรดี double ยิงยิง double ดีไหม นี่เลยเอางี้ดีกว่ายิง double ในสัตว์โกงดีเหี้ยเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงเออพวกมึงคอยดูนะนี่ยิงปลากูบอกแล้วยิงง่ายๆเหี้ยมึงยิงยิงแม่งไปเหอะเดี๋ยวปลาแม่งก็ตายเองอ่ะเออมึงดูกระสุนกูกระสุนกูเท่ปะล่ะเออเป็นไงล่ะกระสุนไฟด้วยเหี้ยคนอื่นเขากระสุนธรรมดาสัตว์มึงดูของกูกูกระสุนไฟสัตว์กูเจ๋งขนาดไหนอ่ะเออเป็นไงเป็นไง นี่ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวปลามันก็ตายเองไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงดูนะแอดแปดแปด YouTube ไอ้สัตว์เกมเยอะชิบหายเลยเหี้ยเล่นไม่ทันเลยสัตว์เกมแม่งเยอะจริงบอกเลยว่าแอดแปดแปด YouTube อ่ะโอ้โหดีทุกอย่างไอ้เหี้ยฝากถอนก็ไว ทำอะไรอะไรก็ไวเป็นไงล่ะบวกเงินกูไวอีกเป็นไงโอ้โหได้มาอีกห้าสิบสองบาทไอ้สัตว์ปลาฉลามตายเหี้ย เป็นไงเหี้ยมันชิบหายเลยสัตว์ยิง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 แม่งเพอไอ้สัตว์ เออยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวปลามันก็ตายเองอ่ะได้มาอีกละสี่สิบบาทโอ้โหเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าแอดแปดแปด YouTube อ่ะ อย่างที่กูบอกอ่ะกูพูดทุกครั้งอ่ะว่าแม่งดีเอออยากให้พวกมึงมาลอง จริงๆนะไอ้เหี้ยอยากให้พวกมึงลองจริงเออเป็นไงล่ะเข้าโบนัสอีกโอ้โหแช่แข็งปลายิงรัวๆเลยกูโอ้โหโอ้โหยิงรัวๆเลยได้มาสามสิบเจ็ดบาทโอ้โหเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยกูมีเงินอยู่เก้าร้อยกว่าบาทละเออพวกมึงก็คิดเอาละกันไอ้เหี้ยเล่นง่ายชิบหายเลยสัตว์พวกมึงไม่ยอมมาเล่นกันเนี่ยไอ้เหี้ยแอดแปดแปด YouTube แบบเกมแม่งเยอะเหี้ยๆเลยมีทุกแนวไอ้สัตว์มึงจะเอาอะไรอ่ะบาคาร่าก็มีเหี้ยสล็อตก็มียิงปลาก็มีไอ้เหี้ยจะเอาอะไรอีกอ่ะเยอะแยะไปหมดไอ้เหี้ยเล่นไม่ทันแล้วเนี่ยเป็นไงบวกมาละบวกมาเรื่อยๆเลยโอ้โหเป็นไงไอสัตว์ได้ตังมาอีกสามร้อยโอ้โหพันสองแล้วกูโอ้โหพวกมึงดีใจให้กูหน่อยเซเออนี่ยิงรัวๆกดค้างไปเลยยิงแม่งไปเลยโอ้โหได้มาสามสิบบาทเป็นไงเอ้าบวกมาอีกโอ้โหพันร้อยละพันร้อยละโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหไอ้เหี้ยบวกรัวๆบวกเน้นๆเลยสัตว์ง่ายยิบหายเลยไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรมากมายเลยสัตว์เล่นเกมยิงปลาเนี่ยยิงยิงแม่งไปเหอะไอสัตว์โอ้โห กดเมาส์ค้างได้เลยเหี้ยนั่งเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหสบายสบายสัตว์โอ้โหเป็นไง บวกตังค์มาอีกแล้วโอ้โห กูบอกเลยว่ามันดีเหี้ยเล่นมันง่ายๆใครที่เขาสอนมึงนะยิงปลาต้องยิงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอสัตว์ตอแหละไอเหี้ยมึงยิงแม่งไปเหอะเดี๋ยวปลาแม่งก็ตายเองอ่ะเออเป็นไง เป็นไงล่ะกูมีเงินอยู่พันกว่าบาทแล้วเดี๋ยวดูสิว่าวันนี้กูจะได้เท่าไหร่กูจะเอาเงินไปตีกะหรี่ดีไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้โหกูบอกเลยถ้าได้สักห้าพันนี่นะ กูจะตีกะหรี่แม่งทั้งวันทั้งคืนเลยสัตว์เหมาเหมาแม่งเลยน้องเอ้ยนี่เป็นไงยิงค้างไปเลยกดค้างไปเลยยิงไปเลยยิงรัวๆไปเลยยิงรัวๆไปเลยจนกว่าแม่งจะแตกตายเหี้ยปลาพวกเนี้ยแม่งตายง่ายตายยากสัตว์ขึ้นอยู่กับดวงนี่เป็นไงดากอนเวลกูได้อะไรเอ้าเหี้ยซุ่มซุ่มซุ่มมาสุ่มกูได้คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่เดี๋ยวรอลุ้นก่อนเป็นไงอะไรเนี่ยโอ้โหได้มาหกสิบบาทเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยบวกหกสิบบาทละมึงดูมึงดูกูเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยโอ้โหง่ายชิบหายเลยเหี้ยเล่นไม่กี่ตาเองเอ้ยไม่ใช่สิยิงไม่กี่ทีเองไอ้เหี้ยกูพูดผิดเลยสัตว์ปกติกูเล่นสล็อตไอ้สัตว์เอ้ยนี่วันนี้กูมาเล่นยิงปลาให้พวกมึงดูกันเบื่อแล้วยิงคนไอ้สัตว์กูอยากยิงปลาไอ้เหี้ยยิงปลาได้ตังค์ไอ้เหี้ยยิงคนแม่งติดคุกไอ้สัตว์นี่ยิงปลาไอ้สัตว์ไม่ติดคุกไอ้เหี้ยนี่เป็นไงกดค้างแม่งไปเลยยิงรัวๆไปเลยโอ้โหได้อะไรมากูได้อะไรกูได้อะไรมาได้มาอะไรโอ้โห ได้มาอีกสามบาทไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ตีไปเลยเคาะไปเลยทีเดียวอ้าวไอสัตว์ไม่ใช่กูนี่หว่าไอเหี้ยฝั่งนู้นได้แม่งเอ้ยไอเหี้ยนี่มึงดูกูนี่เงินเยอะสุดในเกมนี้และไอสัตว์คนอื่นเจ็ดร้อยคนอื่นสองร้อยกูนี่พันกว่าบาทไอเหี้ยเป็นไงพวกมึงอย่าลืมนะแอดมาที่ แอทแปดแปด YouTube นะไอเหี้ยรีบแอดมาจะได้รวยๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะไอสัตว์เนี่ยเออ